มงคลเนเจอร์
Working here is really starting to get on my nerves.
ภูมิใจเสนอ รถไฟหลอน เฮ้ย การ ทำงานที่นี่ฉันไม่เคยชอบการทำงานกะกลางคืนเลยอ่ะ
Never even liked working night shifts anyway.
อืม
But it is definitely my fault for choosing this stupid job.
แต่มัน เป็นความฝัน อ่ะ เออ อย่างแน่นอนเลยที่ฉันที่เลือกทำงานแบบเนี้ย เออ
I wonder what's been happening on the radio lately.
ฉันสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นในวิทยุครับผม เมื่อเร็วๆนี้สงสัยสิมีเสียงวิทยุแปลกๆมาก นี่คือเสียงวิทยุนะครับผมเป็นเสียงวิดีโอนะครับผม อ่า
Warning.
คำเตือนครับผม
This is not a drill.
นี่ไม่ใช่การฝึกซ้อม
A mysterious creature has been spotted in the area.
มีสิ่ง มีชีวิตลึกลับครับผมที่อยู่ในพื้นที่ครับผม
The conspiracies were correct.
โอ้
Do not hesitate to report any suspicious activity you notice.
อย่าลังเลที่ จะรายงานกิจกรรมนะครับผมที่สงสัยที่คุณสังเกตเห็นครับผมอ่าถ้าเกิดว่าเห็นอะไรก็รายงานไปที่วิทยุได้เลยครับผม
Great.
เฮ้ยอะไรวะ ดีเลยนะ แต่ว่ามันก็เสียงเสียงเฮ้ยนี่มันสถาน
Well, at least I heard it before this stupid radio cut out yet again.
อย่างน้อยฉันก็ได้ยินมาว่า วิทยุนี้ ก็ ไร้สาระนะครับผมที่จะ เออ ติดต่อไปอีกครั้งครับผม
Anyways, I got a bad feeling about this night.
ยังไงก็ตามฉันรู้สึกแย่ครับผมเกี่ยว กับคืนนี้ครับผม
Hopefully it'll be over quick.
เออหวังว่ามันจะผ่านไปเร็วๆนี้นะครับผมเฮ้ยตายเหอะ เอารถจอดครับผมรถจอดไปแล้ว สิ่งแรกครับผมของเราก็คือเข้าไปในออฟฟิศครับผมอืมที่นี่คือที่ไหนวะเนี่ยโอ้โหนี่มันออฟฟิศของเราใช่ไหมครับผมอึ๊บทางเข้าอยู่ไสวะ น่าจะตรงนี้หรือเปล่าครับผมนี่ ปฏิสัมพันธ์เหรอ นี่นี่นี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม เปิดไฟครับผมเพราะว่าให้เราเปิดไฟนะครับผมนี่นี่นี่มีบอกให้อยู่ครับผม เปิดประตู เอาปิดเสยเลย เปิดครับผม อ๋อกดแช่ไปก่อน อ่าเสร็จแล้วครับผมแล้วก็ ที่สอง เปิดไฟไปก่อนครับเปิดไฟก่อน แล้วก็ไฟดวงที่สามอยู่ด้านหน้าครับผมปึ๊บแต่จะเปิดประตูก่อนเออ สักครู่นะครับผมโอ้โหเปิดไฟเหมือนไม่เปิดไฟนะครับผมเออเหมือนเดิมเลยครับผมนี่นี่แล้วก็ไปที่นาฬิกาจับเวลาครับผม น่าจะให้เราทำงานกะดึกครับผมอ่าจะไปดูก่อนจะไปดูก่อนปึ๊บนี่จับนาฬิกาครับผมเพื่อที่จะทำงานครับผมปึ๊บโอ้จับนาฬิกานานมากเลยครับผมค่อยๆค่อยๆค่อยๆก็ได้อะอ่าเรียบร้อยครับผมโอ้นี่เราทำงานอะไรครับเนี่ยหรือว่าเป็นทำหน้าที่อยู่สถานีรถไฟครับผมอืมสิ่งแรกครับผมก็คือตรวจสอบตารางรถไฟครับผม อืมตารางรถไฟน่าจะอ๋อตรงนี้ครับผมตรงนี้หน้าคอมเลยครับผม ปึ๊บเข้าไปใกล้ๆครับผมแล้วก็ตรวจสอบครับผม หรือว่าตารางรถไฟครับผมจะขับกี่โมงกี่เวลาครับผมมาตรงนี้เท่าไหร่ครับผมเราก็ต้องดูครับผมเออ แล้วก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างกำลังเป็นดีเลยนะเออผมก็เชื่อแบบนั้นครับผมอันนี้บริการกระโดด แล้วก็รอให้ลูกค้า เข้ามาครับผมอ่าน่าจะ มาซื้อตั๋วตั๋วรถไฟหรือเปล่าครับผมอาจจะใช่นะครับผม เออ มีใครมาหรือเปล่าครับผมมีใครมาไหม เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกก่อนนะครับผมแต่ว่ามีคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงนี้ครับผมไม่รู้ว่าคือใครนะครับผมสวัสดีครับผม ทำไมนอนแบบนี้ครับผมโอ้โห นอนเหมือนคนมาลายตายอยากเลยครับผม อันนี้คืออะไรครับผมโอ้โหขอนปอน มาแล้วคุณลูกค้าท่านแรกครับผมเชิญเลยครับผมเชิญเลยครับ อุ้ย อึ๊บ ก็ ช่วยเหลือคุณลูกค้าในการซื้อนะครับผมอ่าเดี๋ยวช่วยเหลือก่อน เออคุณลูกค้าสนใจซื้อตั๋วไปที่ไหนครับผมอ๋อ
Hello.
สวัสดีครับผมฉันต้องการซื้อตั๋วรถไฟ
I'd like to purchase a train ticket to Paris, please.
ครับผมไปยังปารีสครับผมได้ไหมครับ โอ้ได้เลยครับผมได้เลยครับผมเอออยู่ที่เจ็ดสิบเหรียญนะครับผมแล้วก็ยี่สิบห้าเซนต์นะครับผม
Whoa.
ว้าว
That's very expensive.
แพงมากเลยนะครับโอ้ไม่แพงครับไม่แพงครับผมราคาถือว่าปกติดีครับผมใช่มันเป็นตั๋วรถไฟไปปารีสอย่างแท้จริงครับผมเออมันต้องคุณจะคาดหวังอะไรล่ะครับผม
Whatever, man.
เออไม่ว่าใคร ก็เงินสดนะครับ
Here's the cash.
ผม
Keep the change too.
เออเก็บเงินแลกเปลี่ยนไว้ด้วยนะเออ เก็บเงินสดครับผมอ่ะเงินสดอยู่ไหนล่ะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวเก็บเงินสดก่อนครับผม เอาคือบ่เก็บล่ะครูบา อ๋อต้องเข้ามาใกล้ๆด้วยครับผม เออเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยเรียบร้อย เก็บเงินสดแล้วมีอะไรต่อครับผมไม่มีอะไรเนาะ ลูกค้ามีหนึ่งท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับผมเมื่อกี้ เออโอ้ มีมาม่าหกแถวนี้ด้วยครับผม คุณลูกค้าครับผม อันนี้จะไปไหนครับผมทำไมนอนเงียบแบบนี้ครับผมคุณลูกค้าครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีลูกค้าเข้ามาในร้านเลยนะครับผม อย่างที่ว่าเราให้ลูกค้าเข้ามาครับผมอ่ะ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  อ้าวประตูก็ได้ เรามานั่งรอลูกค้าสักหน่อยนะครับผมเพื่อที่จะให้ลูกค้าซื้อตั๋วไปประเทศต่างๆตัวนี้ก็เป็นจักรยานบ่โอ้จักรยาน เออ ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาช้ามากเลยครับผมแทบจะไม่เห็นลูกค้าเข้ามาสักคนเลยครับผมเออเราก็ต้องมาเดินดูยืนรอครับผม เอออันนี้คือไฟฉายอ๋อไฟฉายซื้อได้ด้วยครับผมเออ เข้าบ้านก่อน เอ้ยอันนี้ก็ไปได้ครับผมอ๋อด้านนอกครับผมด้านนอกโอ้ย อันนี้คือด้านหลังอ๋อนี่ไงรถที่เราจอดเมื่อกี้ครับผมเนี่ย ช่วยเหลือลูกค้าในการซื้อนะครับผมอ่าลูกค้ามาแล้วครับผม เออไปดูแป๊บนึงไปดูแป๊บนึง สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เออต้องการตั๋วไปประเทศไหนครับผมคุณลูกค้าครับผมอ๋อ
Hey, when did the train to Paris leave?
เมื่อไหร่ที่รถไฟไปปารีสออกอ๋อ รถไฟที่จะไปปารีสแต่ละครับผมมันยังไม่ถึงเวลาครับผมเออก็อีกไม่นานครับผมน่าจะเป็นช่วงพรุ่งนี้ช่วงบ่ายๆนะครับคุณลูกค้าครับผมไปนั่งรอนอนรอได้เลยนะครับผม
Oh, interesting.
โอ้ดีเลยครับผมดีเลยค่ะ บางคนบอกว่าฉัน
Some guy told me it had already left, so he like took my ticket.
น่ะ เออ บอก บอกว่า บอกบอกฉันว่ามันไปแล้วเอ้า มันยังไม่ไปครับคุณลูกค้าครับผมน่าเสียดายนะนะครับผม เออเดี๋ยวรอสักหน่อยนะครับผมพรุ่งนี้นะครับผมช่วง บ่ายๆ
Uh, can I get it back then?
เออฉันขอคืนได้ ไหม
I basically got scammed, you know.
ฉันถูกหลอกลวงคุณรู้ไหมอ้าวเจ้าถึงตั๋วบ่ เราจะมีหลักฐานบอกครับ ผู้ใดขโมยตั๋วเจ้าไปคู่บ่าเอ๊โดนขโมยตั๋วไปครับผมบอ กว่า
Um, well,
เออรถไฟออกไปแล้วพนาวาอืมฉันไม่โกหกนะเกี่ยวกับ
I wouldn't lie about such a thing. Why would I even record me talking to a stranger?
สิ่งเนี้ยทำไมฉันถึงบันทึกตัวเองพูดคุยกับคนแปลกหน้า
So,
ด้วยเอ้า
can I get refunded at the very least?
มันก็จริงนะครับผมเออจะบันทึกทำไม ทำไงได้ครับผมเออฉันได้รับเงินคืนอย่างน้อยที่สุดได้ไหม เออจะเอาเงินคืนสักหน่อยนะครับผม เออไม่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 คุณควรจะฉลาดกว่านี้หน่อยนะเจ๊เออเจ้าถึงตัวตัวมแล้วมาหาข่อยไปเด้
Ugh,
โอ
this customer service is terrible.
้ คนในบริการลูกค้าแย่มาก เลยนะฉันจะแจ้งผู้จัดการของ
I'll make sure to let your manager know.
คุณให้ทราบเลยว่าคุณเออไม่จ่ายเงินฉันน่ะโอ้ได้เลย คุณจะทำอะไรก็ทำไปเลยก็แล้วแต่ ไปเลยเจ๊เอ้ยไอ้เจ๊มันนั่น อะไรนะ ไม่คิดหน้าคิดหลังครับผมคิดว่ารถไฟปารีสไปแล้วครับผมโดนเขาตั๋วครับผมว่ารถไฟไปแล้วก็เลยให้ตั๋วเข้าไปโอ้ยอีเจ เจ้านี่ก็สลาดโพดอ่ะ
Urgent message.
เจ๊เจ้าจะเอา
Police have came out and told us that the creature was located.
ข้อความเร่ง ด่วนครับผมตำรวจได้ออกมาและบอกว่า
It is currently heading towards a train station, presumably in an attempt to escape the city.
มีชีวิตอยู่เอ้า ขณะนี้ครับผมกำลังมุ่งหน้าไป
Suspect is identifiable by the fact that it looks like nothing we've ever seen before.
ยังสถานี รถไฟครับผม เอ อ
Dial nine one one immediately if you see something or someone with the aforementioned appearance.
อะหลบหนีไป ที่เมืองด้วยครับ ผม เอ้า ใครวะ มันต้องมีสักคนหนึ่งครับผม ที่เรา อาจที่เราต้องมาขอตั๋วเราครับผมก็คือต้องแจ้งเก้าเก้าหนึ่งครับผมถ้าหากว่าเจอครับผมที่มีลักษณะดังกล่าวครับผม ใครวะต้องใครวะเนี่ยหายแล้วไง แย่เลยนะเนี่ย ว่าต้องมีเฮ้ย อะไรวะเมื่อกี้เสียงอะไร มาจากไหนเฮ้ยอะไรเนี่ย เป็นโต๊ะยังอะไรนี่ เฮ้ยซอยเนี้ยเอาซอยเนี้ย เป็นตัวเฮียอะไรวะ
Hi.
ไอ้
Train ticket to Paris,
ตัวรถไฟไปปารีสนะ
please.
เฮ้ยเดี๋ยวโปรด อ๋อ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 ได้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 นั่นเออเออเจ็ดเจ็ดสิบเหรียญครับผมยี่ยี่ยี่สิบห้าเซนนะ
No.
ไม่เฮ้ยเดี๋ยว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 อะไร อะไร ก็ตามราคาไหม ขอโทษนะครับผม คุณต้องการตั๋วอยู่หรอ จะเอาตั๋วไหมครับ
Need ticket.
จะเอาตั๋วไปรถไฟตอนนี้ฟรี
Now. For free.
โอ้ยบ้าเอ้ยจะเอาฟรีเหรอ เอ่อ ที่นี่ไม่ใช่การกุศลนะครับผม จะเอามาจะเอาตั๋วรถไฟฟรีไม่ได้นะครับคุณลูกค้าครับผม
Please.
ได้โปรดเถอะฉันต้องการมันตอนนี้
I need it. Now.
แล้วมันมีที่ว่างที่นั่งว่างไหมล่ะ
Any empty seat. Any. Please.
กรุณาให้ฉันด้วยขอบคุณ
Thank you.
เอ่อคุณจะไม่ได้รับพื้นที่ฟรีนะ เออคุณแต่คุณต้องจ่ายเงินอ่ะพูดง่ายคือรถไฟไม่ฟรีนะครับคุณลูกค้านะ แต่คุณเป็นตัวอะไรก่อน โอ เคได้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 บายอ้าวไม่ได้นี่หว่า
Okay, fine. Bye.
เฮ้ย ไปแล้วเจอกับเก้าหนึ่งได้ไหมอ่ะ เก้าหนึ่งอยู่ไหน ไปทางไหนวะเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยตัวอะไรวะแปลกมากเลยนะ แปลกจริงครับผม นั้นไปทางไหนวะ เฮ้ยว่าจะตับอ่ะ ภายหลังคืนนี้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องเกิดขึ้น สถานที่นี้ค่อนข้างระเบียบครับผมอ๋อ วัตถุประสงค์ครับผมหยิบไม้กวาดเอา ก็คือให้กูทำความสะอาดใช่ไหม นี่ตายเหอะมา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  ไม้กวาด แล้วไงต่อครับผม ทำความสะอาดโอเค โอ้เจ็ดจุดเลยครับผมอือ อีกนานได้ไหม อีกนานได้ไหมโอ้โห อ๋อถึงว่าให้เราทำความสะอาดตรงนี้นี่เองครับผมไอ้ขวดเวียนแล้วแกจะนั่งถึงไหนเนี่ยฮะ ไม่ลุกไปไหนเลยครับผมพี่แกคนเนี้ย โอ้ นั่งเป็นบอยแบนด์นอนหลับสบายเลยครับผม เฮ้ยแต่เมื่อกี้คือตัวอะไรวะไม่เหมือนคนเลยครับผมเฮ้ยไว้ใจไม่ได้โลกนี้ไว้ใจไม่ได้ นี่ผมจะได้มาทำงานยังไงวะเนี่ย ทำแค่คืนเดียวกูจะรอดไหมวะ อ๋อ ทำความสะอาดไปทำความสะอาดไป อย่ามาข้างหลังผมนะ ขอละ please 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 ร้อนนะร้อนนะ ที่เหลือน่าจะอยู่ด้านในครับผมนี่อันอ้ออันนี้หน้าประตูครับผม โอ้ ตอนนี้เราก็ทำความสะอาดไปก่อนครับผมเดี๋ยวลูกค้าก็จะมาครับผมเฮ้ยด้านในด้านในด้านใน แล้วก็ทำความสะอาดไปก่อนครับผมอีกสองจุด เฮ้ยเป็นตัวอะไรเมื่อกี้เนี่ยเหมือนเอเลี่ยนเลยครับผม ผมว่ามันต้องใช้เอเลี่ยนแน่ๆเลยครับผมไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆเลย ตายเหอะ ทำความสะอาดไปก่อน เออเรียบร้อย แล้วไงต่อครับผม แล้วก็เคลียร์รางรถไฟครับผมอืม ไม่ใช่เราต้องออกไปข้างนอกเหรอ อึ๊บ เอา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  อยู่ข้างนอกครับผมอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก เดี๋ยวเราออกไปเคลียร์สักหน่อยนะครับผมไม่น่าจะมีอะไรนะครับผมเออแค่ไปเคลียร์รางรถไฟเฉยๆไม่น่าจะมีอะไร อืมอะไรวะ กระเป๋า ฮะใครมาทิ้งกระเป๋าไว้ตรงนี้วะ โอ้โห อ่าอ่าเคลียร์ไปเคลียร์ไป โอ้กระเป๋าใครวะเนี่ยโดนบกขยี้เลยเออโชคดีที่จะเก็บมาได้นะ เออ เฮ้ย ไอ้เวนตัวเวนนี่ก็มาจากไหนวะ ตัวอะไรเนี่ย อ่าคุณควรจะออกไปจากรางรถไฟนะครับผม เร็วๆเลยยิ่งดี เดี๋ยวรถไฟก็จะมาแล้ว เดี๋ยวก็ตายหรอก อ่าเราเจอกันเร็วๆนี้นะ ลาก่อน อ้าว เดี๋ยวสิ อ่ะได้ คุณหมายความว่าอะไร ฮะ เดี๋ยวฉันจะออกไปโทรหาตำรวจเลย ตัวเนี่ย ไป เอาเชี่ยววาร์ปได้ด้วยเฮีย เฮ้ย นั่นมันอะไรวะ แปลกมากเลยเว้ย มันมันไม่ธรรมดาแล้วผมว่านะ วัตถุผสมครับผมก็คือ ตื่นอะปลุกแขกครับผมที่ว่าหลับอยู่ อ๋อ อ๋อ ไอ้นี่นะ อ๋อให้มาปลุก brother brother พี่ชายครับผม ตื่นได้แล้วครับ ตื่นได้แล้ว พี่นอนกินบ้านกินเมืองตั้งแต่ผมเข้ามาทำงานแล้วครับผม เอาตื่นไหมปลุกจับปลุกแขกแต่พ่อใหญ่นี่ ตื่นตื่นตื่น เฮ้ยนี่มันดึกตื่นเที่ยงคืนแล้วครับผม เออตื่นเถิดลูกพี่รถไฟของคุณจะมาถึงในไม่ช้าแล้วนะครับผมอย่าพลาดเด้อ รถไฟไปปารีสนะครับ ผมโอ้ขอบคุณนะครับผมฉัน
Oh, thanks.
คิดถึงมันมากเลยนะ
I totally would have missed it, haha.
อ๋อคิดถึงรถไฟบ่ คิดถึงบ้านคิดถึงบ้านอ๋อ ยินดีต้อนรับครับผมเพียงแค่คุณตื่นมาก็ มันก็จะมาถึงที่นี่แล้วครับผมรถไฟของเรานะครับผมโอ้จะทำให้ปลอดภัยนะครับ
Will do. Stay safe, man.
ผมฉันได้ยินว่ามีสิ่งมี
I heard the creature is heading towards a train station.
ชีวิตครับผม กำลังมุ่งหน้าไปยังสถานีรถไฟอ๋อตัวเมื่อกี้แน่ๆเลยครับผมเออไม่ต้องกลัวครับผม มันไม่ทำอะไรหรอกเชื่อผมเชื่อผม ผมมีพระครับผมผมมีพระ แล้วก็รอให้ลูกค้าเข้ามาครับผมอ๋อรอรอลูกค้าเข้ามาซื้อตั๋วนะครับผมเอออีกสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย อืม พี่ชายครับผมเป็นไงบ้างครับผมสบายดีเนาะ ไม่คุยอะไรต่อแล้วเหรอ พี่ชายเงียบไปแล้วครับผม เออแต่เมื่อกี้มันแปลกมากจริงเลยครับผม คือตัวอะไรวะ นี่ไงลูกค้ามาแล้วครับผมคนแรก มาแล้ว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  อ๋อประตูอยู่ใส่ละอ๋อนี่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  เดี๋ยวไปรอลูกค้าเลยครับผม ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผมตอนนี้ เออ เฮ้ย อ๋อรถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้ว ว่าไงครับคุณลูกค้าเอ้ยคุณลูกค้าครับผมโอ้โหคุณลูกค้า
Hello.
สวัสดีจ้า ว่าไงครับคุณลูกค้าครับผม เอ๊ะมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับผม
I need a train ticket to Amsterdam, please.
อ๋อฉันต้องการตั๋ว รถไฟไปที่ฮัมสเตอร์ดัมครับผมอ๋อได้เลยครับผม เอาละ มันอยู่ที่ราคาหกสิบห้าเหรียญครับผมอย่างไรก็ตามก็ต้องเร็วนะครับผมเพราะว่า อีกวิสุดท้ายครับผมเพราะว่ารถไฟมันอยู่ข้างหน้าแล้วโอ้
Oh, well, I don't got enough time then.
ดีนะที่ฉันมาทันครับผม ฮะ
Just refund my ticket.
ดีนี่ฉันมีเวลาไม่พอแต่ว่าเงินอ้าววิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย เก็บเงินสดครับผมอ่ะได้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  เออเรียบร้อย ไปแล้วรถไฟไปแล้วเราไปดูรถไฟหน่อยครับผม รถไฟกำลังออกครับผม นี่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  นี่ ไปแล้ว เดี๋ยวทำปลอดภัยนะครับผมบ๊ายบาย ให้รับโทรศัพท์เอาโทรศัพท์อยู่ข้างนอกพอดีครับผมนึกว่าอยู่ด้านใน นี่เหรอ อ่ารับโทรศัพท์สักหน่อย สวัสดีครับผมนี่คือสถานีรถไฟเที่ยงคืนนะครับผมมีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับผม
Hey, it's your boss.
เอ้ ย
Just calling to check in real quick and let you know something.
มันเป็น เจ้านายของคุณนะแค่โทรเพื่อเช็คอินอย่างรวดเร็วครับผมและแจ้งให้ทราบว่าบางสิ่งบางอย่าง อ่ะฮะคืนนี้ไปได้ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วคุณนะครับผม แล้วคุณนะครับ อ๋อดีมากที่
Good to hear.
ได้ยิน
I've been well, but I wanted to tell you something.
จะสบายดี นะแต่ฉันอยากจะบอกคนบางอย่างนะ
Tonight is really important.
อ่ะบอก อะไรครับผมบอส
An incident occurred and I really need you to stay this full shift.
อ๋อคืนนี้ครับผมมีความสำคัญจริงๆครับผมมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและฉันต้องการให้คุณอยู่เต็มเวลาในการนี้โอ้ อย่าไหวคุณ พอเศร้านะ
It could determine what keeps this train station up and operating.
มันสามารถ กำหนดครับผมสิ่งที่ทำให้สถานีรถไฟนี้ครับผมขึ้นและทำงานได้ครับผมโอ้โห สภาพดีแล้วครับผมฉันจะทำอย่างดีที่สุดเลยโอ้โหมันจะให้คุณอยู่ถึงเช้าเลยนี่หว่า
All right, thanks.
เอาละขอบคุณฉันรู้ว่าฉันไม่ ไว้วางใจคุณได้เออไว้วางใจคุณ
Knew I could count on you.
ได้ขอให้คืนนี้ครับผมอยู่อย่างปลอดภัย
Have a good night, stay safe.
เฮ้ยบอสเบนเอ้ยให้กูอยู่ทั้งคืนเลยนี่หว่า อยู่ตรงนี้ให้รถไฟเหยียบตายได้ไหมเนี่ย แล้วก็รอให้ลูกค้าเข้ามานะครับผมโอ้ย อันนี้คือทางเข้าเหรอ โอเคโอเค ลูกค้ามาหรือยังครับผมโอ้นี่ไงนี่ไง ลูกอ๋อลูกค้าจะขี่รถครับผมแล้วก็มาจอดครับผมแล้วก็เดินเข้ามาในร้านโอเค ขับมาขับมาขับมา เดี๋ยวเราไปรอลูกค้าเลยก็ได้ครับผมไปไปไป เฮ้ย เชื่อผมไม่มีอะไรหรอกโลกนี้ ไอ้เมื่อกี้ที่ผมน่าจะร้อนไปเองครับผมไอ้ตัวกระ กระดูกยาวๆเมื่อกี้เนี่ย เออไม่มีอะไรไม่มีอะไร เจอครับผมโอ้โหใส่สูทมาสเท่เลยครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ อ่าคุณลูกค้าต้องการอะไรครับผม บอกมาได้เลยครับผมสวัสดีครับผม
Hello, sir.
ฉันขอที่นั่งรถไฟครับผมไปยัง
May I have a seat on a train to London, please?
ลอนดอนได้ไหมครับผมโอ้ได้เลยครับผม แน่นอนครับผมอ่ารถไฟจะมาถึงพรุ่งนี้ครับผม ราคาอยู่ที่หกสิบดอลลาร์นะครับผม
All right, not a dent in my pocket.
โอเคไม่เอา ไม่มีระบบในกระเป๋าของฉันฮะ พูดถึงอะไร
Also, I could have sworn I saw some suspicious man wandering around here.
ฉันยัง สามารถ อ่า สาบานได้ว่าฉัน เห็นผู้ชายที่น่าสงสัยครับผมบางคนเดินเล่นที่นี่ ใคร
It would be a smart choice to check it out and make sure you won't get robbed.
อ๋อ มันเป็นการเลือกที่ชาญฉลาดนะครับผมในการตรวจสอบครับผม โอ้ยบอกว่าผมกลัวอาจจะถูกปล้นครับผมอะไรขอบคุณสำหรับ หัวขึ้นครับผมอืม เก็บเงินสดอ้าว โอเค สวยงามครับผม แล้วก็น่าจะรอลูกค้าอีกสักหน่อยนะครับผมน่าจะใช่น่าจะใช่ วันนี้จริงๆก็ไม่น่าจะมีอะไรหรอกครับผมเออ ตรวจสอบกลางแจ้ง น่าจะออกมาตรวจสอบข้างนอกหรือเปล่า เพราะว่าบอกว่ามีคนเดินเพ่นพ่านครับผม อาจจะโดนปล้นก็ได้เดี๋ยวเดินมาดูสักหน่อยครับผม ไม่น่าจะมีอะไรเนาะ อ้าวไม่ใช่ให้ไปดูตรงนู้นเหรอ ด้านหลังครับด้านหลังด้านหลัง ตายเหรอ อ้าวตำไป อ๋อ ตอนนี้มาตรวจสอบด้านหลังเลยนี่ว่า อ่าไปดูก็ได้ไปดูก็ได้ เอาละไม่มีอะไรที่นี่หรอก ดูแล้วก็เป็นป่าเฉยๆนี่แหละ เออเอาจริงนะผมปิดประตูเลยก็ยิ่งดีนะ ตรวจสอบต่อโอ้ย หรือว่าที่อื่นที่อื่นหรือเปล่าอ๋อตรงนี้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  อ่านี่นี่นี่ ไม่น่าจะมีอะไร อืมทุกอย่างดี ไม่น่าจะมีอะไรโอเคอยู่ ไม่มีเนาะ แล้วก็ตรวจสอบกลางแจ้งอีกครับผมอ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ้าวนี่มันหน้าร้านหรือเปล่า อ่าหน้าร้านหน้าร้านหน้าร้าน อ่าไม่ใช่ครับผมด้านข้างตรงนี้ ตรงจักรยาน ไม่มีอะไรนะ เงียบสงบดี มีแต่จักรยาน นะเฮ้ย คุณกำลังล้อฉันเล่นเหรอ ตัวอะไร ทำความสะอาดครับผมพื้นที่ของหนู ผมต้องทำอะไร หรือว่าให้เก็บหนูเหรอ อ๋อ อ๋ออย่าหนีติล่ะ ทำความสะอาดครับผมอ่าเอาทางนี้ไหม โอเค โอเค ตัวนี้ตัวนี้ จะไปใส่ไก่เออ โอเค ลงลงไม่ควรจะเป็นพวกมันทั้งหมด เป็นพวกหนูทั้งหมดนั่นแหละ แต่มันก็ไปเก็บขยะข้างในครับผม ไปเก็บขยะสักหน่อย เฮ้ยมันจะไปเก็บขยะไปวะ โอ้นี่ไง เก็บขยะครับผม เออเสียงยังวะ แล้วก็โยนขยะออกไปครับ อ๋อด้านหลังเหรอ ไง โยนทิ้งลงไปครับผม อ่าขวบเลย เออเรียบร้อยครับผมแล้วก็รอให้ลูกค้าเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับผม ได้เลยครับผมได้เลยได้เลย ไปรอดูลูกค้าครับผมว่าลูกค้าจะเข้ามาหรือเปล่านะครับ อ่ะ ยังไงน่าจะมาตรงนี้ครับผมยังไงเดินมาแล้วไปรอลูกค้าเลยครับผม อ่า คืนนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรครับผมนอกจากไอ้ตัวเมื่อกี้ที่ว่ามาหาเราแล้วก็ไม่จ่ายตังค์ครับผมเออบอกว่าอยากไปซีนี่แหละ แล้วก็หายไปเลยครับผมไม่รู้ว่าจะมาอีกเมื่อไหร่นะครับผม เราก็ต้องตั้งรับไปดีเอ้ยตำรวจหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยเหมือนตำรวจครับผมอ๋อพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับผม เออสวัสดีครับคุณตำรวจครับผมมีอะไรหรือเปล่าครับผม โอ้เจ้าหน้าที่ตำรวจมีหามีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับผมเออคือเด็กยางมากคือครับ โอ
Possibly. I've gotten a couple calls about missing luggage and stolen tickets around here.
้ ได้เช่นกัน ฉันได้รับ โทรศัพท์ ครับผมขอ
Has everything been going fine?
สองสาม ครั้งครับผมเกี่ยวกับ
Nothing out of the ordinary?
สัมภาระที่หายไป ทุกอย่างได้ไปอย่างราบรื่นหรือเปล่าครับผม มีอะไรผิดพลาดไหม เออใช่ครับผมทุกอย่างเป็นไปด้วยดีนะครับผมไม่น่าจะมีอะไรแปลกๆนะครับคุณตำรวจ เออไม่แน่ใจว่าทำไมคุณถึงไม่รับโทรศัพท์ของผม เออผมยังไม่ได้รายงานอะไรเลยนะเร็วๆเนี้ยเออ เอาละ
All right then, have a good rest of your night.
โอ้ไม่นอนละฝันดีนะเอาเออผมอยู่ทั้งคืนครับน่าจะไม่ได้นอนครับผมคุณตำรวจก็นอนไปก่อน
Before I leave, I spotted a burning vehicle on the way here,
เออ ก่อนที่จะ ไป รถที่กำลังเผาไหม้ อยู่ต่อฮะ
called backup to deal with it while I came up here.
เอ้ย เหรอ
Just letting you know.
จะไม่ทราบครับผม
But there's been a lot going around here.
อยาก
Stay safe.
เออ หน้าเลยครับผม แปลกแล้วครับผม ใช่เหรอดูหน่อยไหมว่ายังไง คุณตำรวจครับผมมีอะไรหรือเปล่าครับผมตรงนั้น อยู่ตรงไหนวะ ไม่เห็นมีเลยครับผมเขาไม่อยู่ตรงถนนนะครับอย่าว่างั้น เออคุณตำรวจครับผมผมกลับไปด้วยได้ไหมครับผมผมกลัวครับผมตรงนี้ เออมีเครื่องดับเพลิงเอา บอกว่าให้ไปหยิบเครื่องดับเพลิงครับผม รถมันไฟไหม้ตรงไหนว่าทำไมคุณตำรวจไม่โทรแจ้งอะไรนะรถดับเพลิงมาครับผมทำไมมามาโทรแจ้งมาบอกผมครับผมอะไรวะ เฮ้ยคุณตำรวจก็ได้ อะ อ๋อข้างบนข้างบน เออ ก็ดับเพลิงครับผมตรงไหนก่อน ปึ๊บข้างหน้านี่เหรอ เดินตรงไปครับผม อ๋อตรงนี้เหรอ ผู้ใดมาขับตำนี่วะ โอ้เจ้าก็ได้อ้าว มันตายหรอบ่ข้างในนี่ทำไมตำรวจไม่สนใจเลยครับผมตำรวจเดินหนีเฉยเลย บอกแค่ว่ามีรถมาชนตรงนี้ อือ อ่ะได้ยัง เออได้แล้วได้แล้วเอาละพอจะทำได้ แล้วมีคนอยู่ข้างในไหมครับผม มีบ่ เฮ้ย เฮ้ยไม่ก็บอกข้านี่ เฮ้ยมึงเกี่ยวบ่ ไม่ยัง จะเฮ็ดรถใหม่บ่ ฮะ เฮ้ย คุยกับมึงอยู่เฮ้ย เฮ้ยเอารถคันนี้ไปชนใช่ไหม อ้าว อะไรของมันวะ เฮ้ยคนเนี้ย ค่อนข้างแปลกเว้ย กูว่ามันแปลกแต่ไม่ใช่คนนั่นแหละเพื่อน รอให้ลูกค้าเข้ามาอีกครับผม ลูกค้าก็มาครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เชิญครับผมเชิญเลยครับผมเชิญเลยครับผม เออเอา ว้าว เชิญครับผมเชิญครับเออเชิญครับเชิญครับ รอให้ลูกค้าเข้ามาครับผม เออเราก็เดินนำหน้าคุณลูกค้าไปครับผมเผื่อว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม ไม่ใช่หรอกที่เกียจอยู่ข้างในห้องครับผมมันน่าเบื่อผมก็เลยเดินไปเล่นดีกว่า อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่าดูเข้ามาเลยครับผมคุณลูกค้าครับผมว่าไง สนใจอะไรหรือเปล่าครับผม ครับ ลูกค้าอยากได้อะไรครับผมไปที่ไหนครับผมเที่ยวไหนสวัสดีครับผม ช่วยอะไรได้บ้างครับผมคุณลูกค้า เอ๊ะฉันต้องการ
Hey, I need a train ticket heading to Berlin.
รถไฟครับผมที่มุ่งหน้าไปเบอร์ลินครับผม อ๋อเดี๋ยวคนนอกไปคนละที่เลยโอ้ราคาอยู่ที่แปดสิบห้าเหรียญนะครับผม พร้อมจ่ายแล้วครับ
Whoa, you're kidding, right?
คุณล้อเล่นเหรอ
Haha,
เออ
nice joke.
การล้อเล่นที่ ดีอ่ะนี่คือ
Here's forty dollars, take it or leave it.
เหรียญนะ นะเอาละคุณสามารถใช้ที่นั่งพิเศษได้ตลอดการขี่ที่นั่นครับผมที่นั่นที่นั่นเออ
What?
อะไรคุณต้องการใน
Do you want the bumpy ride to get me killed?
การ ขี่ที่ขรุขระทำให้ฉันถูกฆ่าเลยอะไรวะ อะไรจะเต็มราคาแล้วอ่ะการขี่เหล่านี้ก็มีราคาแพงมากด้วยนะครับผม อะไรของคุณเนี่ย เอาละ
Fine, here's the money.
เงิน อ่ะโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวคุยสดก่อนแล้วกันครับผม อ่ะ ว่าไงมีอะไรอีก มาแล้วคุณลูกค้าไปแล้ว ไงวะ แล้วโทรศัพท์อ๋อก็ว่าอยู่เรื่องอะไร น่าจะบอสโทรมาหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจนะลองรับก่อน สวัสดีครับบอส ใช่บอสไหมใครครับอย่าไปเล่นตลกนะครับผม เออ คนที่ทำงานนี่ก็แย่อยู่แล้ว เอาเอาใจรถข้างหน้า
Hello, this is the police.
สวัสดี นี่คือตำรวจเรา
We're calling because we believe the creature is at your station.
มาโทรหาเพราะว่าเรา ใน station ของคุณฮะเจ๋งไปเลยเออเจ๋งไปเลยเออผมนี่มีชีวิต แล้วคุณน่ะยังมีชีวิตอยู่ไหมครับผม อ่ะฮัลโหล อะไรวะ เจ้า ที่ของผมกำเนิดไฟฟ้าโผระเบิดที่ไม่สามารถทำให้แย่ลงได้อุ้ย ไฟฟ้าระเบิดเลย อยู่ตรงไหนวะ อ่ะแล้วผมต้องทำอะไรอ่ะ ก็ฟิวไฟระเบิดไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ละ โอเคนะโจมตีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าครับผม หลังจากฟิวระเบิดออกมา อ่าจากแรงแล้วเมื่อกี้เนี่ยมันจะอยู่ด้านหลังไม่ใช่เหรอ หยิบไขควงครับผมเออไปไปไปน่าจะต้องไปซ่อมครับผม ไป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  อ๋ออยู่นี่อยู่นี่นี่ เราก็ไปซ่อมใช่ไหม โอ้ ไปซ่อมเครื่องกำเนิดไฟนี่อยู่ไกลจังวะ ตายเถอะ อยู่ในป่าลึกด้วยนะประเด็น ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีเนาะ ไม่มีไม่มีไม่มี โอ้โหทำไมอยู่ลึกขนาดนี้ครับผมโอ้โหนี่ไง เสาไฟครับผม มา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  โอเคมาถึงแล้ว ซ่อมมาเลย ไม่น่าจะมีไม่น่าจะมีอะไรอยู่ด้านหลังแล้วเนาะ ซ่อมขาซะด้วยประเด็น ซ้าย โอเคเรียบร้อยเฮ้ย อีบ้าเอ้ยมาทำอะไรอีก เอาชีวิตรอดเป็นเวลาสามสิบกว่าวิอ้าเอา โอ้ วิ่งไม่ทันครับผมตายคาที่ครับผมโอ้ ต่อสู้กับไม่ดีครับผมแพ้ครับผมโอ้ โอเคครับผมสำหรับเกมเกมนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับผมเสียดายมากครับผม วิ่งไม่ทันโอ้ยเนาะ หาขวบเอ้ย มันมาเร็วโพดนะ